วันนี้นะคะเราจะจบบทที่ 8 กันนะลูกนะ วันนี้เราจะจบบทที่ 8 ค่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นวรรณคดีลำนำรักเมืองไทยนะคะอ่ะวันนี้จบบทที่ 8 เรามาอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นแล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันดีกว่าเนาะ เราไม่เจอกันหลายวันเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันแน่ มาเด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะลูก
เตรียมเรียบร้อยค่ะ
มา เปิดไปที่หน้า 87 ค่ะลูก
ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อ ดึง ถ้าดุ จะมึนตึง เสียงโกรธขึ้น จะดื้อใส่ ถึงแม้ จะเป็นช้างรู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไม้ตี
ได้ไมตรีลูกไม่มีไม้นะคะไม้ต้องใส่ไม้โทลูกได้ไมตรีความว่าไมตรีหมายถึงมิตรภาพ ได้คนรักได้ มิตรภาพที่ดีนะคะเขาเรียกว่าไมตรีนะลูกนะ อ่ะ มาปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธคึงจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี เมื่อสักครู่นะคะเราพูดถึงเรื่องของการพูดอย่างไพเราะนะลูกนะบทที่ 8 เป็นเรื่องของการพูดเพราะพูดไพเราะนะคะพูดเพราะช้างถูกใจขนาดเป็นช้างยังชอบคนที่พูดจาทำไมลูกไพเราะใช่ไหมคะนะในเมื่อเราเป็นคนเราก็ชอบพูดเพราะเหมือนกันนะคะเพราะว่าการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตเลยนะเพราะตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องอาศัยการพูดพูดเพื่ออะไรลูกใครบอกได้คะ พูดเพื่ออะไร
สื่อสารครับ
ถูกต้องค่ะธนทรปรบมือนะพูดเพื่อเป็นการสื่อสารนะคะสื่อสารในสิ่งที่สำคัญการพูดดีเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเรานะคะคนที่พูดจาได้ดีเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการทำไมก่อนต้อง ทำไมลูก ต้องทำไมคะ
ดีครับ
ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลยว้าวมากเลยค่ะธนาธรเราก็ต้องคิดดีก่อนนะคะเมื่อเราคิดดีมีทัศนคติที่ดีมองโลกในมุมที่ดีนะคะก็จะ ได้สิ่งดีๆแก่ตัวเราแล้วก็ผู้อื่นด้วยแล้วการพูดเพราะเนี่ยก็จะมีพูดความจริงนะคะไม่พูดโกหกพูดจาด้วยความสุภาพพูดด้วยความมีจิตใจดีมีเมตตานะพูดให้ถูกกาลเทศะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะเด็กๆพูดให้ถูกกาลเทศะพูดอย่างไรต้องรู้ว่าเวลาไหนควรพูดเวลาไหนไม่ควรพูดพูดให้ถูกเวลาและเรื่องใดควรพูดและเรื่องใดไม่ควรพูดนั่นเองนะคะเด็กๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะแล้วพูดจาไพเราะต่อกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พูดกับผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่าหรือกับเพื่อนหรือกับน้องที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยดูสุภาพแล้วก็ดูดีน่านับถือน่าเคารพไปด้วยนะคะเด็กๆต้องเรียนรู้ที่จะพูดจาด้วยคำไพเราะนะคะแล้วก็รู้จักกาลเทศะในการพูดด้วยนะอันนี้ฝากไว้นะคะวันนี้ครูนกเล็กมีเกมคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องการพูดจาไพเราะมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยอยากเล่นหรือยังลูก มา ถ้าอยากเล่นแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะ
อยาก
ใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ มา การพูดจาไพเราะมีคำสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอโทษครับขอโทษค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เราจะเลือกใช้คำไหนดี มาค่ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่มาส่งที่โรงเรียนเสร็จกำลังจะกลับบ้านเราจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากค่ะไพเราะมากลูกนะเมื่อคุณครูมอบรางวัลให้หนูจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะอ้าวเมื่อหยิบของสลับกับเพื่อนไม่ได้ตั้งใจเราจะกล่าวคำว่าอะไรดีคะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะอ้าวทำของของเพื่อนตกหรือหล่น เราจะกล่าวคำว่าอะไรดีคะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากค่ะเพื่อนช่วยสอนการบ้านเราเราจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะถูกต้องนะคะเยี่ยมมากเลยจ้า เมื่อเพื่อนคุณพ่อคุณแม่มาหาที่บ้านเมื่อเพื่อนคุณพ่อคุณแม่มาหาที่บ้านเราจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถูกต้องนะคะเมื่อพี่แบ่งขนมให้เราจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับถูกต้องนะคะ มาโรงเรียนเจอคุณครู เมื่อหนูมาโรงเรียนเจอคุณครูหนูจะกล่าวคำว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถูกต้องนะคะ ผู้ชายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะคะผู้หญิงก็สวัสดีค่ะเมื่อคุณป้านำขนมมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะถูกต้องนะคะนี่ก็คือคำสุภาพที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะพูดจาให้ไพเราะพูดหยิบสมุดขึ้นมาลูกมา เปิดสมุดขึ้นมาค่ะ เราเขียนวันที่กันเลยจ้า เขียนวันที่ได้เลยค่ะ วันศุกร์ วันศุกร์ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
17ค่ะ
เก่งมากค่ะ17ธันวาคม อีกไม่กี่วันเราก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ธันวาคม เดือนธันวาคมมีกี่วันคะลูก เดือนธันวาคมมีกี่วันคะ
1ค่ะ 31 ค่ะ
ถูกต้องค่ะ31วันเก่งมากเลยลูกนะเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี31วันนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี30วันนะลูกนะและมีเดือนพิเศษเดือนเดียวคือเดือนกุมภาพันธ์จะมี28วันและมี4ปีครั้งนะคะที่จะมี29วันนะลูกนะ คนที่เกิดวันที่29กุมภาพันธ์เนี่ยน่าสงสารมากเลยจะได้ฉลองวันเกิดเนี่ย4ปีครั้งหนึ่ง <laughs> อ่ะ เขียนวันที่พ.ศ. 2564 เขียนคำ สุภาพ ไพเราะ คำสุภาพไพเราะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อเจอกัน เราพบกันเราจะทักทายกันว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เขียนเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคอรออะบอครับผู้หญิงก็จะพูดว่า สวัสดีค่ะ ค่ะใส่ไม้เอกนะลูกนะ ค่ะใส่ไม้เอกนะคะไม่ใส่ไม้เอกนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไป เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีเราจะพูดว่าอะไรคะ
ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะขอโทษครับ ขอโทษขอขอ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ เมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีเรากล่าวคำว่าอะไรคะ จากกันเวลาเราจากกันเราจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีค่ะใช่ไหมลูกถ้าจากกันใช่ไหมคะ เราเขียนไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีค่ะเนี่ยเราใช้ได้ทั้งตอนพบกันเจอกันและเมื่อจากกันเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะได้นะคะ เมื่อใครมีจิตไมตรีขอขอบคุณเราจะพูดว่าอะไรคะมีคน มีจิตไมตรีมาให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณครูพาร้องเพลงนี้ดีกว่า เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูพาร้องเพลงนี้ค่ะ ขออบอขอบ คออุนอคุณ ขอบคุณครับ
คุณนกเล็กค่ะ ตามไม่ทันค่ะ
ได้ไหมลูกอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวข้างล่างนี้นะคะเด็กๆวาดรูปสื่อความหมายได้เลยลูกนะคะเดี๋ยวเอาไปไว้วาดตอนหลัง เรียนเสร็จนะคะเวลาว่างได้ลูกนะตรงนี้เขียนชื่อตนเองให้เรียบร้อยนะคะ เด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรอย่าลืมลงชื่อด้วยลูก เขียนชื่อของเราเนี่ยเราใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะลูกเราต้องฝึกเขียนชื่อให้ถูกต้องนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนชื่อ เมื่อโตขึ้นนะ <laughs> โอเคตรงนี้ไว้วาดรูปลูกนะคะเลือก คำไหนก็ได้นะคะมาวาดรูปนะลูกนะวาดรูปสื่อความหมายนะคะ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อผิดพลังขออภัยขอโทษที
ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ
เมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เมื่อใครมีจิตไมตรีขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดเลย มาพร้อม3 4ไปเมื่อเจอกันเราพบกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลังขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีจิตไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้กับเด็กๆน้อยนะ